สวัสดีครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็น session นะครับหัวข้อเรื่องการปรับตัวของธุรกิจจากเว็บ สอง สู่โลกเว็บ สาม นะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับทั้งสองท่านนะครับ อยากให้แนะนำตัวก่อนเลยได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อสุภชีพ พรวัฒนากูลนะครับ หรือเรียกว่าเจมส์นะครับอ่าปัจจุบันเป็น ซี อี โอ และ Co-founder ของ Wirtual Application ในการออกกำลังกายแล้วก็ได้ Cryptocurrency เป็น Reward ครับ
ท่านต่อไปได้เลยครับ
ครับ ผมณัฐพงศ์ตังเดชะหิรัญนะครับ เป็น ซี อี โอ ของ Sabuy Digital นะครับ แล้วก็มี สอง แพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มหนึ่งคือ Fit Token ก็เป็น Move to Earn นะครับในการออกกำลังกายแล้วได้เหรียญนะครับแกนหนึ่งคือเป็น Speed Club นะครับ เป็น ซี เอ็ม Token ครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับก็คำถามแรกนะครับผมอยากถามทั้งสองท่านว่าทั้งสองท่านนะครับคิดว่าธุรกิจประเภทอะไรที่คิดว่าเหมาะแก่การนำเว็บ สาม มาใช้งานมากที่สุดเพราะว่าอะไรครับผมเริ่มที่พี่เจมส์ก่อนได้เลยครับ
โอเคครับ ขอมองเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องตัวอุตสาหกรรมแล้วกันฮะครับ ก็แน่นอนอุตสาหกรรมแรกก็จะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ finance นะครับ แต่ว่าวันนี้อยากให้มองภาพที่ออกจาก finance มากขึ้น ก็คือสำหรับตัวผมเนี่ยมองว่าจะเป็น industry ของ gaming กับ sport นะครับ ก็คือเป็นอุตสาหกรรมที่แบบว่ามี
ครับผม
engagement จาก user เยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าไปเล่นเกม หรือว่าการที่จะเป็นแบบแฟนคลับต่างๆนะครับ ซึ่งมันสามารถต่อยอดในเรื่องของ mass adoption ได้ในหลายมุมมาก ๆ ครับ
ครับผมพี่จีนได้ต่อได้เลยครับ
ครับ ครับก็ผมมองว่าในตรงส่วนของเว็บ สาม นะครับซึ่งใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับซึ่งเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยข้อดีคือมีเรื่อง security traceability แล้วก็ transparency นะครับซึ่งใน สาม อย่างนี้นะครับก็เหมาะกับการในการทำธุรกรรมที่เป็นแบบ decentralized นะครับเพราะฉะนั้นคือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง
ครับผม
centralized ที่เป็น one to many จริงๆ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะจริงๆบล็อกเชนไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ที่ถูกนักนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมีคุณประโยชน์เยอะนะครับโดยเฉพาะอะไรที่ทำธุรกรรมแบบ many to many ที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะครับแล้วก็ต้องเกี่ยวกับปาร์ตี้เยอะๆอย่างของสบายเองเรามีบริษัทในเครืออยู่ ห้าสิบ กว่าบริษัทนะครับในการที่แต่ละบริษัทในการจะทำ settlement เกี่ยวกับเรื่อง loyalty point เนี่ยไม่งั้นปกติต้องใช้เวลานานเราก็ใช้ ซี เอ็ม ไอตัว blockchain เข้ามาช่วยก็ทำให้เร็วขึ้นครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมคำถามต่อไปนะครับผมอยากถามทั้งสองท่านครับว่าการที่จะทำให้บล็อกเชนหรือเว็บ สาม สามารถเกิด mass adoption ได้ครับ ทั้งสองท่านมีมุมมองว่าจากพฤติกรรมรายย่อยในปัจจุบันครับมีโอกาสที่รายย่อยเหล่านั้นนะครับจะเปลี่ยนมาใช้ product เกี่ยวกับเว็บ สาม ในชีวิตประจำวันเมื่อไหร่ครับผมเป็นพี่จีนก่อนได้เลยครับ
ครับ ไอ้คำว่าเมื่อไหร่เนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่า อย่างไรด้วยนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ถ้าเกิดสมมติคน adopt อะไรเนี่ยคือหมายความว่า mass ต้องเข้ามาใช้นะครับก็คือหมายความว่ามันต้องง่ายต้องสะดวกซึ่งถ้าเกิดสมมติบอกว่าจะเข้ามาใช้เว็บสามได้แล้วบอกว่าต้องมีทำ เค วาย ซี level สองจุดสาม ก็หายไปครึ่งหนึ่งบอกว่าต้องมี MetaMask หายไปอีกแล้วบอกว่าต้องมีเสียค่า gas fee เหลือแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นคือมันต้องง่ายสะดวกและถูกนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดสมมติตอบโจทย์ตรงนี้ได้ก็จะเกิด mass adoption ได้ครับ
พี่เจมส์ต่อเลยได้เลยครับ
ครับก็ในมุมเดียวกันครับอย่างตัวอย่างอย่างเช่นในแอป Wirtual ที่เราใช้เนี่ยเราก็เจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่า user จะมาเปิดกระเป๋าได้เนี่ยก็จะต้องแบบจำเรื่องของ seed ต้องดูว่าแบบมี security security ยังไงบ้างนะครับสิ่งที่เราทำก็คือใช้ PIN มาแทนเหมือนกับเปิด Bank Account ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ต่อยอดไปสู่ในเรื่องของการที่สามารถโหลดแอปมาใช้ แล้วก็เปิดกระเป๋าได้ทันทีนะครับ แล้วในมุมของฟีเจอร์เนี่ยก็จะเป็นในที่ใช้งานผ่านแค่มือถือเป็นหลักนะครับ ซึ่งมองว่าในภาพที่กำลังจะไปเนี่ยมันอาจจะเป็นในมุมที่ user จะต้องเข้าถึงได้ง่าย เปิดแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงในทุกๆวันได้ ต้องเป็นภาพที่มากกว่าเรื่องของการเก็งกำไรเป็นหลักนะครับ ผมมองว่า utility หรือว่าเรื่อง use case เนี่ยก็สำคัญนะครับ จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันอาจจะต้องมีเรื่องไลฟ์สไตล์เข้ามาเกี่ยวในชีวิตประจำวันของเขา หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มี value กับเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ผมมากเลยครับผมก็คำถามต่อไปทั้งสองท่านสามารถ discuss กันได้เลยนะครับผมก็อยากทราบครับว่าอุปสรรคในการที่ธุรกิจต่างๆนะครับที่จะสร้าง product หรือว่าจะ transition ตัวเองอะเข้าสู่เว็บสามมีอุปสรรคอะไรบ้างครับผมสำหรับทั้งสองท่านที่เจอมาสามารถ discuss กันได้เลยนะครับ
ก็เอ่อ ไอ้บล็อกเชนก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆอย่างที่ว่าก็คือก็บริษัททั่วไปบางทีเขาอาจจะยังไม่มีความเข้าใจและที่บอกว่าตรงจุดไหนคุณเอามาใช้งานได้นะครับแล้วมันก็มีเรื่องเอ่อความ complex ในการพัฒนานะครับการหาทีมที่ยากแล้วก็มีเรื่อง regulation <laughs> ที่ก็ค่อนข้างเข้มงวดและก็คนก็ยังไม่เข้าใจและบางทียังไม่ชัดเจนก็ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันครับ
จริงฮะ ครับ ครับใช่เลยเหมือนเหมือนพี่จีนเลยฮะก็คือจริงตอนก่อนเริ่มทำเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง พอเรามาเริ่มทำจริงแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจอหลายจุดมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของ legal เอกสารต่างๆ ที่แบบว่าโอเค จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่คนในเว็บทรีทำอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไม่แชร์เรื่องนี้ออกไปข้างนอกครับมันก็จะมีเป็นขั้นเป็นตอน process หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่แบบชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการวาง tokenomic เรื่องของแบบว่า insight ต่างๆ การ list เข้ากระดาน ค่าใช้จ่ายต่างๆ พวกนี้ครับมันเป็นจุดที่แบบว่าเป็นผมผมมองว่าเป็นกำแพงสำคัญในมุมของ ผู้ประกอบการที่อยากจะเข้ามาสู่โลกเว็บทรีแล้วก็พอเขาไม่มีข้อมูลตรงนี้มันก็เลยเข้ายากขึ้น
ครับ
ครับ
ใช่ครับก็คิดว่าจริงๆการที่มีอย่างงานวันในวันนี้นะครับก็แล้วมีการให้ความรู้เนี่ยผมว่าก็ทำให้บริษัทต่างๆที่เข้ามาฟังก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยเว็บทรีเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ว่ามันต้องต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงแล้วถ้าเกิดสมมติบริษัทเองเขาไม่ได้มีทีมที่จะทำเขาก็ต้องมีหาพันธมิตรนะครับในการที่มีรู้เรื่อง tech หรือมีแพลตฟอร์มอยู่แล้วแล้วก็เอามาเชื่อมกันนะครับเพราะจริงถามอย่างในเรื่องเว็บทูนะครับพิมรี่พายเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งรู้ เอช ที ที พี ที พี ซี พี ไอ พี Protocol อะไร แต่เขาแค่รู้ว่าทำประโยชน์ยังไง แล้วหาทีมมาทำมาช่วย อันนี้ก็เช่นกันครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็คำถามต่อไปนะครับผมปัจจุบันครับมีคู่แข่งจากบริษัทในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเข้ามาสร้าง product เกี่ยวกับ เว็บ ทรี เยอะมากๆครับรวมถึงคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันอีกด้วยครับผมทั้งสองท่านนะครับมี trick อะไรครับที่จะสร้างความโดดเด่นให้กับ Product Web สาม ของตัวเองครับให้สามารถเหนือกว่าคู่แข่งหรือว่าให้สามารถสู้เคียงกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมได้ครับผมเริ่มที่พี่เจมส์ก่อนได้เลยครับ
ครับ สำหรับผมมองว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรม หรือว่าใน Product ที่มันแบบเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่อ่ะมันใหม่มากๆ ใหม่ทุกอย่างตั้งแต่ในมุมของโมเดล ในมุมของ Product แล้วก็ในมุมของตัว User เองนะครับที่เราจะต้องสอนเขาตั้งแต่เริ่มต้นว่าแบบโอเคมันมีในรูปแบบนี้อยู่ด้วยนะครับพอมันอยู่ในตลาดที่ใหม่มากๆอะฮะเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นถูกสิ่งที่ถูกต้องที่สุดหรือเปล่า หรือว่ามันจะออกมาดีจริงๆไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือเรื่องของความเร็ว ในมุมของ Wirtual เองเนี่ยเราจะ ship ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ของใหม่ๆต่อ quarter เพราะเราต้องการเรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างที่มัน work หรือมันไม่ work นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในมุมของคู่แข่งอาจจะเป็นแบบ สามถึงห้า อันนะครับซึ่งเราก็มองว่าถ้าเกิดว่าเราเร็วมากกว่าประมาณ ห้า เท่า เจ็ด เท่า สิบ เท่าอย่างเงี้ยเราก็จะได้ learning อะไรบางอย่าง ใน quarter ถัดไปเราก็จะสามารถพัฒนาได้ตรงกับความต้องการมากขึ้นนะครับก็ในในมุมของ trick เบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ในมุมของ Wirtual ครับ
ผมต่อไปได้เลยครับพี่จิน
ครับก็ในตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติพินดามาอย่างในเรื่องของ Move to Earn เมื่อกี้ก็คุยกับทางคุณเจมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน แต่เรามองว่าเราเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับเพราะจริงๆ คือเราเนี่ยไม่ได้ว่าจะต้องมานั่งแย่งปลาในบ่อเล็ก ๆ เดียวกัน แต่เราควรต้องขยายบ่อ เพราะเราต้องไปแย่งคนที่นั่งไถโซเชียลอยู่โซฟาดู Netflix อย่างเงี้ยให้มาออกกำลังกาย และจริงๆเขาก็มาใช้แอปผมบ้างแอปคุณเจมบ้างนะครับแต่ว่าคือเราควรขยายตลาดให้คนมาออกกำลังกายได้มากขึ้นนะครับและอย่างที่บอกคือคือ move to earn ก็เราก็ไม่ได้อยากให้ไปซ้ำรอยแบบ play to earn ที่ที่เน้น earn อย่างเดียว แต่ว่าก็คือให้มีทั้งความสนุกด้วย ให้เกิดเกิดความ last long และของเราเนี่ยข้อดีก็คือว่า move to earn เนี่ยมันไม่ใช่แค่ earn แต่ว่ามันต้องทำให้มัน fun ด้วยนะครับแล้วก็ได้ health ด้วยนะครับซึ่งในความของเรื่อง fun เนี่ยของทางฝั่งฟิตเนี่ยของเราก็เพิ่ม engine ทางด้านพวกเรื่อง เอ ไอ Computer Vision นะครับก็คือมีออกกำลังกายและไปสร้างอวตารที่อยู่ในนั้น มีแต่งตัวนะครับแล้วก็มีอย่างใส่เสื้อที่เป็น digital twin นะครับแล้วก็สามารถที่จะได้พลังเพิ่ม แล้วเราก็ต้องใช้พลังของพันธมิตร อย่างวันนี้เราก็มาเปิดตัวกับของไทยรันนะครับซึ่งเขาก็มีcommunity คนที่วิ่งเยอะแยะ ใส่เสื้อไทยรันในเกมของเรา ซื้อเสื้อกับไทยรันนะครับได้เสื้อที่มีพลังมากขึ้นในวิ่งของเกมของเราในการที่ได้ point มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับขณะเดียวกันเราก็บอกว่า มีความสนุกสนานนะครับที่บอก item ในเกมสามารถเปลี่ยนมาเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ และสามารถที่จะเอา เอ็น เอฟ ที มาวิ่งคู่กันนะครับแล้วก็สามารถที่เอาไปไปเทรดในตลาดได้ ก็คือสร้างความสีสันนะครับของตัวตัวตัวเกมของแพลตฟอร์มนะครับเพื่อให้เกิด stickiness นะครับด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมคำถามต่อไปนะครับผมในมุมมองทางฝั่ง Business นะครับทั้งสองท่านมีเทคนิคในการเลือกใช้บล็อกเชนให้กับ Product Web สาม ของตัวเองยังไงบ้างครับผมเดี๋ยวเริ่มที่พี่จีนก่อนได้เลยครับ
ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับว่า เว็บ ทรี บล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับ แต่ว่าเรามันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้อย่างให้มันเหมาะสมอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปว่า คือถ้าเกิดสมมติเราบอกโอ้ใช้เต็ม steam เลยนะครับ เราก็จะได้กลุ่มคนเล็กๆ เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันเราบอกว่าเราใช้เท่าที่จำเป็นอย่างที่มีคุณเจมบอกอย่างอย่างของฟิตก็เหมือนกัน Register ถ้าบอกว่าต้องใช้ MetaMask ตั้งแต่ต้น เราก็ได้คนแค่นิดเดียว เราบอกว่าโอเค ทุกคนมี mobile ไหม ขอแค่เบอร์คุณ โอ ที พี เพราะฉะนั้นจากกลุ่มแค่นี้ที่เมื่อกี้บอก เราก็ได้กลุ่มใหญ่ที่เป็น mobile user เข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกอยากจะได้ใช้ เอ็น เอฟ ที ต้องมี MetaMask นะอ่ะคุณก็ค่อยมี MetaMask เมื่อพร้อมอย่างเงี้ยครับ
เป็นพี่เจมส์ได้เลยครับผม
ครับก็เห็นด้วยครับในมุมเดียวกันคือเลือกใช้เท่าที่จำเป็น เลือกใช้เท่าที่เราคิดว่ามันไม่ลำบาก user มากเกินไป หรือว่าจะต้องมีการซับบางส่วน อย่างเช่น ในมุมของ user ใหม่ เราอาจจะต้องมีการซับค่าแก๊สในบางกระเป๋าให้กับเขา เราเป็นคนออกให้เพื่อเพื่อที่จะได้แบบว่าไม่ต้องไปเจอกับ process ว่าค่าแก๊สคืออะไร ค่าแก๊สต้องไปซื้อเหรียญไหนอาจต้องไปสมัคร Exchange อีกครับ มันก็เป็นคอขวดหนึ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็ในมุมของ เอ็น เอฟ ที ผมมองว่าก็อาจจะต้องแบบว่า relate กับเรื่องของการใช้ชีวิตในโลกจริง ๆ ด้วย อย่างของ Wirtual ก็จะไป relate กับเรื่องของการออกกำลังกาย สามารถออกกำลังกายส่งผลการแข่งขันได้มากขึ้น ได้รับเหรียญรางวัลมากขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นแบบว่าไปเชื่อมกับเรื่องของตัวเสื้อผ้าเขาจริง ๆ นะครับ ที่จะสามารถใส่แล้วก็ได้รับตัว reward หรือว่าตัว benefit ต่างๆ ครับ
มากเลยนะครับผมก็คำถามสุดท้ายนะครับผมก็ทั้งทาง Wirtual แล้วก็ Sabuy Digital นะครับผมต่างสร้าง Product ประเภท Move to Earn เหมือนกันครับ อยากทราบว่าทั้งสองท่านน่ะคิดว่า Trend Move to Earn นะครับในตลาดในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับ ทั้งในตลาดไทยแล้วก็ตลาดโลกนะครับเดี๋ยวเชิญที่พี่เจมส์ก่อนได้เลยครับ
โอเคครับ อย่างแรกผมมองว่าอุตสาหกรรมของเราอะฮะมันค่อนข้างแตกต่างกับอุตสาหกรรมอื่น เพราะว่าในมุมของ user เองเวลาเขามาเล่นออกกำลังกายแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาไม่ได้เล่นแอปเดียวครับทำไมเขาจะต้องออกกำลังกายทีเดียวแล้วก็ได้ reward จากแอปเดียว ผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยในมุมของ คู่แข่งหรือว่าในมุมของ การแข่งขันแบบ หนักหน่วงอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันมากกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตลาดตลาดเนี้ยมัน ขยายขนาดไปได้ไกลเนี่ยแน่นอนว่าทุกปาร์ตี้เนี่ยก็จะแบบว่าโอเคหมดนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เราเจอมากับตัวเองตอนช่วงที่ STEPN บูมมากๆตอนตอนช่วงต้นปี
ช่วง ปี อาร์ พีครับผม
อ่าใช่เราเราก็launch เหรียญใกล้ๆกันครับก็แบบโอ้โหเห็นทุกเจ้าแบบพุ่งไปทั้งหมดทั้งกระดานเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทั้งทั้งเทรนด์ทั้งโปรเจกต์ Move to Earn หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่เราก็เราก็เลยมองว่าโอเคตอนนี้เราก็ย้อนกลับมา ในตลาดที่หมีเราก็มองภาพว่าแบบโอเค มันจะต้องเป็นโมเดลที่ sustain ซึ่งเราก็ไปเราก็ไปเจอว่าจริงแล้ว tokenomics เนี่ยจริง ๆ เหรียญเดียวเนี่ยมัน sustain ที่สุดครับแล้วก็จะมีคนเห็นเหมือนกันกับเราอย่างเช่น Sweatcoin เขาก็ออกเป็นเหรียญเดียวเหมือนกันนะครับก็จะมองภาพต่อไปว่าโอเค นอกจากเรื่องของ sustain แล้วก็มีเรื่องของการ connect กับโลกธุรกิจทำให้เกิด productivity จริงๆครับภาพในอนาคตผมมองว่ามันเป็นเกมการแข่งขันในแบบอีก สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าครับว่าใครจะเป็นคนที่เหลืออยู่คนสุดท้ายครับ
มาเลยครับ ต่อไปเป็นพี่จีนได้เลยครับผม
ครับก็เอ่อก็เห็นด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตรงส่วนของแพลตฟอร์ม Move to to Earn เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนอย่างเอ่อบางแพลตฟอร์มที่บอกว่าเล่นเร็วรวยเร็วไม่ได้เน้นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเน้น sustainability นะครับเพราะอย่างที่บอกว่า key ของ Move to Earn เนี่ยคือไม่ใช่แค่ earn นะครับแต่ต้องมี fun แล้วก็เรื่อง health ก็คือ healthy เพราะฉะนั้นการที่จะ healthy ได้เนี่ยคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นคือเรามอง move to earn เนี่ยอาจจะไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร แต่เป็นการวิ่งมาราธอนนะครับก็ให้ใช้แพลตฟอร์มนี้แล้วก็เก็บเหรียญสนุกกับมันนะครับแล้วก็มีสุขภาพอย่างยั่งยืนครับ
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทั้งสองท่านฝาก product ของตัวเองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผมเริ่มที่พี่เจมส์ก่อนได้เลยครับ
โอเคครับ ก็ในมุมของ Wirtual นะครับ เราเป็น Exercise to Earn Platform ที่เชื่อมกับตัว Avatar นะครับ ที่จะเป็น key หลักของเราก็เรากำลังจะออกตัว Virtual Avatar เป็น Avatar ที่สามารถปลักต่อกับตัว Metaverse ไหนก็ได้นะครับ โดยมี use case ในชีวิตจริง เชื่อมกับการออกกำลังกาย แล้วก็อาจจะไปต่อยอดสู่เรื่อง Entertainment ที่เป็นเกี่ยวกับเกม ก็จะเริ่ม demo ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็อยากฝากมาลองเล่น
มาก
Wirtual นะครับ เรามีฟีเจอร์ที่สามารถใช้งานผ่านโทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าถ้าเล่นจริงจังเนี่ยก็อาจจะต้องเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกานะครับ เพื่อได้รับตัว reward ที่เพิ่มมากขึ้นครับ
มากครับเป็นพี่จีนต่อได้เลยครับ
ก็ของอทาง Fit Token นะครับก็คือเป็นแพลตฟอร์ม Move to Earn นะครับที่คุณสามารถที่จะมาออกกำลังกายนะครับแล้วเหมือนมี Virtual Gym นะครับก็คือสามารถที่จะเล่นที่บ้านก็ได้นะครับหรือจริงๆถือมือถือนะครับแล้วก็ไปวิ่งที่สวนสาธารณะแล้วก็เก็บ point ได้นะครับแล้วก็เล่นที่บ้านนะครับก็คือมีมือถือเครื่องเดียวนะครับแล้วคุณก็แปลงตัวเองไปเป็นอวตารที่วิ่งอยู่ในเกมสะสม point นะครับซึ่งเราก็มีทั้งเกมวิ่งมีเกมท่า squat นะครับตอนนี้มีท่า punch แล้วก็มีเกมอื่นๆที่จะออกมาอีกนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาแลกเป็นของและขณะเดียวกันแล้วก็จะมีเชื่อมโยงกับ activity offline นะครับอย่างของไทยรันนะครับเป็นต้นครับผม
ขอบคุณมากเลยครับก็สำหรับ session การปรับตัวของธุรกิจจากเว็บ สอง สู่โลกเว็บ สาม ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ